อนงแต่งงานเข้ามาอยู่ที่บ้านสามีได้ประมาณ3 เดือนกว่าแล้ว คนในบ้านก็ดีกับอนงมากๆและดูจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเลยทีเดียว ส่วนสามีของอนงนั้นก็เป็นคนที่สู้การสู้งานพอสมควร หนักเอาเบาสู้และพร้อมจะเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างเต็มตัว ในบ้านก็มีน้องชายของสามีของเธออยู่อีกคนหนึ่ง ชื่อว่าท็อป เป็นเด็กมัธยมปลายหน้าตาดีมาก แต่อายุน้อยกว่าสามีของเธอประมาณ 5-6 ปีได้ แต่ถ้าโตมาก็คงหล่อเหมือนพี่ชายแน่ๆ ท็อปเป็นคนชอบหยอกชอบอ้อน และชอบเข้ามาเล่นกับอนงอย่างกับลูกแมว อนงเองก็รู้สึกเอ็นดูและคิดว่าคงจะเป็นน้องชายที่แสนดีให้เธอได้ จึงไม่ได้คิดอะไรเลยเวลาที่ท็อปมาแตะเนื้อต้องตัวทั้งกอดทั้งหอมแก้มเพราะเวลาท็อปทำแบบนี้กับอนงท็อปเองก็ไปทำแบบนี้กับแม่และสามีของอนงด้วย จึงทำให้ไม่ได้คิดอะไรเยอะ เพราะคิดว่าคงจะเป็นนิสัยส่วนตัวของท็อปที่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว จนมีอยู่วันหนึ่งอนงอยู่บ้านคนเดียวท็อปไปงานวันเกิดเพื่อนมาและกลับเข้ามาบ้านกลางดึก โดยเพื่อนท็อปขับรถมาส่ง สภาพในคืนนั้นค่อนข้างจะเมามากเลยทีเดียว อนงเองจึงพาตัวไปที่ห้องนอนของท็อป แล้วเอาไปนอนไว้ที่เตียงนอน ก่อนที่จะเดินออกมาก็บอกกับท็อปว่า ถ้ามีอะไรก็เรียกนะ เดี๋ยวจะไปหาน้ำอุ่นๆมาไว้ให้ แต่ยังไม่ทันได้เดินออกไปเลยท็อปกลับถามขึ้นว่า ถ้าผมอายุเท่าพี่นั้นพี่จะชอบผมไหมพี่สะใภ้ พอได้ยินแบบนั้นจึงทำให้อนงงงไปนิดหน่อยกับคำถามนี้ รวมทั้งรู้สึกสับสนด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าจะถามเลย แต่ยังไม่ทันได้ไปไหน จู่ๆท็อปก็ทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้น ท็อปลุกขึ้นมาแล้วก็ผลักอนงลงไปกับเตียง แล้วโถมเข้าใส่ตัวจนแนบชิด อนงรู้ทันทีว่าตอนนี้เขาเป็นอะไรเพราะตรงนั้นมันดันออกมาจนชนเข้าที่ขาของอนง แล้วเขาก็ขยับตัวเบียดอนงไปมาอนงจึงคิดว่าท็อปคงจะเมามากๆจนไม่ทันได้คิดอะไรหรือเปล่า แต่อนงก็พยายามเบียดตัวเองออกมาจากตรงนั้น แต่แรงของอนงนั้นกลับสู้แรงของท็อปไม่ไหว ผมชอบพี่นะพี่สะใภ้ รักพี่ผมแล้วพี่ก็รักผมด้วยสิครับ เขาพูดแบบนี้ขึ้นมา ทำให้อนงอึ้งมากๆที่ผ่านมานั้นอนงรักและเอ็นดูเขาเหมือนน้องคนหนึ่ง แต่ตอนนี้มันกลับไม่ใช่ จึงทำให้อนงสับสนในตัวเองมากๆว่าจะมองท็อปเป็นแบบไหนต่อไป ท็อปเอามือของอนงไปจับสากกระเบือที่อยู่ในผ้า และนั่นทำให้อนงชะงัก ตอนนี้ทุกอย่างหยุดนิ่งไปหมด ท็อปเอื้อมมือไปที่ครกด้วยมือข้างเดียวที่อยู่ในผ้า แล้วเอาผ้าที่ปิดครกออกจนหมด และก็เอาผ้าที่ปิดสากกระเบือออกด้วย อนงเห็นสากกระเบือที่ท็อปนำมาด้วยอย่างเต็มตาเลยตอนนี้ จนทำให้อนงแทบจะหยุดอาการหิวส้มตำรอบดึกไม่ได้ เขาค่อยๆเอาเครื่องปรุงต่างๆใส่ในครก แล้วค่อยๆเอาสากกระเบือมาใส่ไว้ในครก แล้วเริ่มคลุกทุกอย่างที่อยู่ในครกไปรอบๆครก และโขลกเครื่องปรุงไปกับครกไปมารอบๆ อนงอยากจะหยุดความหิว แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนี้ เพราะการโขลกเส้นมะละกอกับเครื่องปรุงของท็อปในครก มันทำให้อนงหิวข้าวเอามากๆ เพราะส้มตำครกนี้ที่ท็อปปรุง มันน่าอร่อยมากๆ จนในที่สุด อนงก็ปล่อยความหิวออกมาอย่างจำใจยอม พอโขลกเสร็จ ท็อปก็เริ่มตำส้มตำในครก ท็อปเริ่มเติมพริกลงไปในครกเยอะๆ จนทำให้อนงต้องส่งเสียงที่เผ็ดมากๆออกมา มันเผ็ดท็อปพอแล้ว พริกเยอะแล้ว พอแล้วท็อป หยุดตำได้แล้ว อนงพูดแบบนี้ออกมา แต่ท็อปเองก็ยังไม่หยุดตำ แต่กลับเติมเครื่องปรุงลงไปในครก และเติมพริกลงไปอย่างเยอะ แล้วก็ตำแรงขึ้นกว่าเดิมอีก ท็อปโชว์ฝีมือตำส้มตำแบบเต็มที่ เท่าที่เขาอยากจะตำ อร่อยไหมพี่สะใภ้ เห็นกินไม่หยุดขนาดนี้ จะบอกว่าไม่ชอบก็ไม่ได้แล้วนะครับ เขาเร่งตำส้มตำไวมากยิ่งขึ้น และใส่เครื่องลงไปในครกเพิ่มอีก อนงที่เผ็ดจนแทบจะทนไม่ไหว แต่ก็ยังอร่อยในรสชาติของส้มตำอยู่ ความเผ็ดของรสชาติที่เขาเติมมา เริ่มทำให้มีความเผ็ดร้อนจนเหงื่อท่วม ยิ่งกินก็ยิ่งอร่อย จากที่ขอให้ท็อปเลิกตำส้มตำครกนี้ อนงกลับขอให้เขาใส่เครื่องปรุงกับเส้นมะละกอในครกเข้าไปอีกเยอะๆ และตำแรงๆขึ้น เส้นมะละกอกับเครื่องปรุงจะได้เข้ากันได้อย่างอร่อยเวลากิน เพราะอนงไม่เคยกินส้มตำรสชาติอร่อยเหาะแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต นี่เป็นครั้งแรกที่ได้กินส้มตำมะละกอรสเด็ดที่เผ็ดร้อนแบบนี้ ด้านท็อปเองที่กำลังตำมะละกอครกนี้อยู่ก็ได้บอกว่า พี่สะใภ้ผมจะอิ่มแล้วนะครับ แล้วท็อปก็เร่งตำส้มตำครกนี้แรงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเขาก็บอกว่าตำเสร็จแล้วครับพี่สะใภ้ ท็อปเติมน้ำปลาลงไปในครกจนท่วมครก จนล้นจากครกเลยตอนนี้ ด้านอนงเองก็กินจนอิ่มจนแน่นท้องมากๆ ท็อปพอตำส้มตำให้อนงกินเสร็จแล้ว ก็มาทิ้งตัวลงนอนแล้วก็หลับไปอย่างสบาย พอเช้ามาทุกอย่างก็ปกติ อนงไม่รู้เลยว่าเมื่อคืนนั้นท็อปจำได้ไหม หรือว่าจำได้แต่แกล้งจำไม่ได้กันแน่ แต่ส้มตำที่ท็อปปรุงรสและตำเมื่อคืนนั้น อนงไม่มีวันลืมรสชาติมันได้อย่างแน่นอน